สวัสดีครับทุกคนครับ หลังน้ำท่วมนะครับ มาติดตามนะครับ แถวนี้ก็คือน้ำท่วมหมดนะครับ นี่เหลือแต่ซากครับ ตอข้าวเหลือแต่ซากครับทุกคนครับ นี่ หัวอกคนที่เฮ็ดนาเนาะ ชาวนานะครับ บ่ท่วมก็แล้งนะครับ คนที่อยู่น้ำลุ่มนะครับ ติดน้ำนะครับ ก็จะท่วมแบบนี้ต้องทำใจนะครับ ก็เหลืองหมดเลยครับ ที่เหลืองๆ น่ะบ่แม่นว่าพร้อมเกี่ยวเด้ครับ คือเหมือนคล้ายๆ เขาท่วมนานแล้วเขายืนต้นตายนะครับ คือมันยังบ่ทันได้เน่านะครับ ก็คือยืนต้นตายเลยนะครับ เป็นตาเสียดายนะครับ แล้วก็สงสารเนาะ อันนี้คือส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือที่น้ำท่วมคือกันครับ แต่ว่าก็คือท่วมบ่หมดนะครับ เหลือแต่ปลาย แต่ว่าก็มีส่วนที่เสียหายและตายนะครับ แต่ว่าก็เริ่มออกรวง เริ่มถอกแล้วครับ แต่ว่าจากสังเกตเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบเม็ดลีบๆ นะครับ ก็บ่รู้ว่าสิได้เก็บเกี่ยวส่ำใดนะครับ แล้วก็สังเกตเบิ่งฮวงข้าวที่เพิ่นน้ำท่วมนะครับ ก็สิเป็นฮวงน้อยๆ นะครับ รวงเรียวๆ นะครับ แต่ดูเหมือนเขียวนะ แต่ว่ารวงมันจะแบบเรียวๆ มันไม่เต็มที่นะครับ บ่เต็มที่เลยเนาะ เห็นแล้วก็ นี่แถวนี้ก็บ่ออกครับ ก็เป็นฮวงเรียวๆ แบบนี้แหละครับนี่ บ่รู้ว่าต่อไปมันสิลีบสิขาวบ่หั้นนะครับ มันสิตึงบ่นั่นนะครับ เขาเอิ้นว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะครับเนาะ นี่สภาพทั่วไปนะครับเนาะ ก็แต่ละโตนนะครับ หัวอกชาวนานะครับ ก็เข้าใจเลยนะครับ ยังลดไม่หมดนะครับ น้ำยังท่วมอยู่ แต่ก็ค่อยๆ จะลดแล้วล่ะครับ ก็แต่ละโตนเนาะ จักสิว่าจั่งใด แต่ว่าปีนี้คนที่นาที่อยู่เนินเนาะ อยู่ที่สูง ก็จะได้เมล็ดข้าวนะครับ ได้ข้าวเท่าที่ควรนะครับ ได้ดีเลยแหละ แต่คนที่ติดน้ำ ติดน้ำลุ่มนะครับ ก็จะท่วมแน่นะครับ ก็เลย ได้พายเฮือซะเลยนะครับ พายเล่นเนาะ แล้วก็หาปลานะครับ มีโอกาสได้หาปลาแหน่นะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกคนนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับครูไทบ้านนอกแหน่เด้อครับ สวัสดีครับผม